เป็นผลงานการกำกับของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติ ทางพี่มะเดี่ยวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ครับ โดยทางเรานะครับจะนำการสัมภาษณ์นี้มาจากช่องของพี่จีนสกู๊ปวิวไฟเดอร์นะครับ ส่วนใครที่อยากฟังเต็มๆนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงปุ่มตัว ไอ ด้านขวานะครับ สิบสาม ตามความเชื่อของชาวตะวันตก ถือได้ว่าเป็นเลขของโชคร้าย โดยมีที่มาจากในบันทึกพระเยซูคริสต์ พระเยซูถูกตรึงกางเขนในวันที่ สิบสาม และอาหารมื้อสุดท้ายก่อนพระเยซูจะถูกตรึงกางเขนก็มีผู้เข้าร่วม สิบสาม คน เป็นเหตุให้ในปัจจุบันมีความเชื่อที่ว่า สิบสาม เป็นเลขอาถรรพ์ สวัสดีชาว POP CULTJER ในวันนี้จะขอพาทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกหนังเก่าครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า สิบสาม เกมสยอง หนังเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่คอหนังหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เพราะเรื่องนี้ครับเป็นหนังไทยเรื่องแรกๆเลยก็ว่าได้ครับที่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับคนดู และยังเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนเรื่อง thirteen Quiz Show ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือการ์ตูนรวมเรื่องสั้นจิตหลุดไม้มาเนียของเอกสิทธิ์ไทยรัฐนักเขียนการ์ตูนชาวไทยที่มีผลงานมามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Project Masters รวมเรื่องสั้นจิตหลุดไม้มาเนียเล่มสอง รวมไปถึง สิบสาม เกมสยองเวอร์ชันหนังที่พี่เอกสิทธิ์ไทยรัฐนะครับก็มีส่วนร่วมในการเขียนบทหนังเรื่องนี้อีกด้วย และรวมไปถึงพี่เอกสิทธิ์แกก็ได้มีส่วนร่วมในการเขียนบทหนังบอดี้สสิบเก้าครับร่วมกับพี่มะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับ สิบสาม เกมสยองด้วยแหละครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติ โดยจุดเริ่มต้นของ สิบสาม เกมสยอง ทางพี่มะเดี่ยวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ครับ โดยทางเรานะครับจะนำการสัมภาษณ์นี้มาจากช่องของพี่จีนสกู๊ปวิวไฟเดอร์นะครับ ส่วนใครที่อยากฟังเต็มๆนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงปุ่มตัว ไอ ด้านขวานะครับ
เฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะ ตอนนั้นกะว่าเดินมาหล่อๆเสี่ยครับ ถ้าเสี่ยให้ผมทำรักแห่งสยามก่อน ผมจะทำเรื่องนี้ให้เสี่ย ปรากฏเกมพลิกเสี่ยบอกไอสัตว์มึงก็ทำเรื่องนี้ให้กูก่อนสิวะ <laughs> ได้ครับทำก็ทำ
ตัวหนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ กวาดคำชมไปมากมาย แต่ทว่ารายได้กลับสวนทางครับ เนื่องจากเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทครับ พอตอนเข้าฉายก็ทำรายได้ไปเพียง สิบแปด ล้านเท่านั้นครับ แต่แล้วครับหนังเรื่องนี้ก็เซอร์ไพรส์ครับ เพราะหนังเรื่องนี้กวาดรางวัลต่างๆไปมากมายเลยครับ ดังไกลจนถึงต่างแดน ถึงขั้นที่ฮอลลีวูดเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเลยทีเดียว แต่ผลลัพธ์ก็ยังสู้ต้นฉบับไม่ได้เลยครับ และนอกจากผู้กำกับและผู้เขียนบทที่คอยละเลงผลงานอันเป็นตำนานเรื่องนี้แล้ว นี่ยังเป็นผลงานการแสดงระดับ masterpiece ครับ ของพี่น้อยกฤษดา หรือน้อยวงภูอีกด้วยแหละครับ โดยตัวเขานะครับจะมารับบทเป็นตัวเอกของเรื่องอย่างภูชิต เซลแมนขายเครื่องดนตรีที่กำลังจะถูกออกจากงานครับ หลังจากที่เขาไม่สามารถทำรายได้ตามเป้าได้ รวมไปถึงภูชิตนะครับก็ยังมีหนี้สินก้อนโตเลยครับ และในตอนนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับตัวเขา เมื่อโทรศัพท์มือถือดังขึ้นครับ เสียงลึกลับจากปลายสายดึงภูชิตเข้าสู่ สิบสาม Below เกมท้าทายชีวิตที่มีโจทย์ สิบสาม ข้อ ซึ่งให้เขานะครับค้นหาคำตอบและเล่นโดยมีผลตอบแทนที่น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็คือเมื่อผ่านโจทย์ในแต่ละข้อไปได้ ผู้เล่นก็จะได้เงินสะสมไปเรื่อยๆครับจนครบ สิบสาม ข้อ โดยมีเงื่อนไขที่ว่า เมื่อใดก็ตามที่เขาหยุดเล่น เงินสะสมทั้งหมดก็จะถูกยกเลิกครับ หากบอกต่อให้คนอื่นรับรู้เกมถือว่าเป็นโมฆะและหากพยายามติดต่อกลับหมายเลขดังกล่าว ถือได้ว่าเกมสิ้นสุดครับ และถ้าหากคุณกำลังกินข้าวหรือไม่ชอบความสยองขวัญของเรื่องนี้นะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนเลย ว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งดูเลยดีกว่าครับ เพราะมันจะมีหลายๆฉากครับที่ทำให้คุณเนี่ยอีครับและกินข้าวไม่ลงอย่างรุนแรงครับ เพราะก็ปิดตาหนีกันเลยทีเดียว เพราะหนังเต็มไปด้วยฉากที่แหยะแหวะและรุนแรงครับ พาไปพบกับความดิบความโลภของมนุษย์ที่มันโหดและสมจริง ผ่านตัวละครภูชิต เซลแมนขายเครื่องดนตรีที่อาชีพการงานของเขานั้นก็ไม่สู้ดีนะครับ เสี่ยงโดนไล่ออกเป็นอย่างมาก และการเล่าเรื่องที่น่าติดตามครับ ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงหนังเรื่องซอภาคแรกครับ สิบสาม เกมสยองระดับความน่ากลัวก็ระดับน้องๆซอกันเลยทีเดียวแหละครับ โอ้ เกือบลืมไปเลยครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ภาคเดียวนะครับ ยังมี spin-off อีกสองภาคครับที่เป็นฉบับหนังสั้น สิบเอ็ด Earth Core และ สิบสอง Begin ครับ พร้อมกับมีฉบับมังงะนะครับที่เป็นภาคต่อจาก สิบสาม เกมสยองอย่าง สิบสี่ Beyond อีกด้วย แต่ทว่า สิบสี่ Beyond ยังเป็นมังงะที่ยังเขียนไม่จบนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครไม่กลัวหรืออยากพิสูจน์ความดิบเถื่อนและความขลังของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมได้ที่ Netflix และ Prime Video เท่านั้นครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอถามหน่อยครับว่าหนังเรื่องไหนที่โหดและหินที่สุดสำหรับคุณ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ Pop Culture ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ